จะขอเริ่มที่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อนนะคะ แล้วก็จะกล่าวถึงความหมายและความสำคัญเพียงเล็กน้อยสำหรับวิธีการนะคะ ท่านนักศึกษาก็ดูจะได้จากในเอกสารนะคะ ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดนัก สำหรับความหมายของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ หมายถึงการนำชิ้นส่วนของพืช ได้แก่อวัยวะต่างๆ ข้อตา ปลายยอด ราก ใบ รวมถึงเซลล์หรือโปรโตพลาสต์มาเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ที่ประกอบด้วยธาตุอาหาร น้ำตาล ไวตามิน สารควบคุมการเจริญเติบโต ในสภาพควบคุมอุณหภูมิแสง ความชื้นที่เหมาะสมนะคะ โดยใช้เทคนิคปลอดเชื้อหรือว่า aseptic technique ชิ้นส่วนของพืชจะสามารถพัฒนาเป็นต้นพืชได้โดยตรง หรือเจริญเป็นแคลลัส หรือเป็นเอมบริออยและพัฒนาเป็นต้นที่สมบูรณ์เป็นต้นใหม่ได้ นะคะ สำหรับความสำคัญของการเพาะเลี้ยงความสำคัญของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ในการขยายพันธุ์พืชนะคะ ก็สามารถจะขยายพันธุ์พืชในเชิงพาณิชย์หรือปริมาณมากได้ สามารถจะขยายพันธุ์พืชที่ใกล้สูญพันธุ์เช่นกล้วยไม้บางแห่งใกล้สูญพันธุ์เราก็จะมาปั่นตาก็จะได้ ต้นใหม่อีกจำนวนมากนะคะ หรือว่าขยายพันธุ์พืชที่โดยไม่อาศัยเพศ เช่นกล้วยหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ หรือขยายพันธุ์พืชปลอดโรค เช่นโรคใบขาวของอ้อยเนี่ยเกิดจากเชื้อไมโครพลาสมาเราพบว่า ตรงบริเวณปลายยอดที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วไม่กี่มิลเนี่ยเชื้อโรคเหล่านี้จะไปไม่ถึง เราก็สามารถจะตัดส่วนนี้มาเพาะเลี้ยง แล้วก็ ทำให้ปลอดโรคแล้วนำไปปลูกใหม่ แต่ถามว่าปลูกใหม่แล้วมันก็จะเป็นโรคอีกไหมก็เป็นนะคะแต่เราสามารถจะเปลี่ยน พันธุ์คือเปลี่ยนพันธุ์ที่สะอาดไปปลูก แล้วก็ตัดต้นพันธุ์ที่เป็นโรคทิ้งก็ลด แหล่งกระจายของเชื้อโรคได้ ก็จะทำการเปลี่ยนบ่อยๆ 2-3 ปีครั้งก็จะเป็นประโยชน์ความสำคัญของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพราะเราไม่สามารถจะใช้วิธีการอื่นๆได้นะคะ สำหรับความสำคัญในแง่ที่ 2 คือการผลิตสารสำคัญในพืชนะคะ สารสำคัญการเลี้ยงทิชชูในพืชเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมีการควบคุมทุกอย่างการผลิตสารสำคัญเนี่ยก็จะได้สารสำคัญที่ เหมาะสมแล้วก็ได้คุณภาพนะคะตัวอย่างเช่นการ จะผลิตสารสำคัญที่อยู่ในรากแล้วก็เลี้ยงแต่รากอย่างเดียวได้เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทั้งต้นซึ่งปลูกในแปลงอาจจะถูกโรคแมลงหรือว่า แล้งหรือสิ่งอื่นๆสารสำคัญเหล่านี้อาจจะ ได้แต่ว่า มีคุณภาพที่ ไม่ได้มาตรฐาน ฉะนั้นการผลิต ในสภาพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็จะได้มาตรฐานมากกว่า 3 คือการศึกษาทางชีวเคมีและสรีรวิทยาต่างๆ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วมีการควบคุมสภาพ เช่นการคัดเลือกพันธุ์พืชที่ ทนเค็มหรือทนแล้งเราสามารถจะหรือว่าทนต่อสารพิษของจุลินทรีย์บางชนิด เราก็สามารถจะนำไปคัดเลือกในสภาพเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้นะคะ ก็จะได้พันธุ์ที่ทนทานนะและควบคุมสภาพแวดล้อมได้ดี 4 คือการใช้ประโยชน์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในการอนุรักษ์พันธุ์พืช พันธุ์พืชบางชนิดนะคะ ไม่มีเมล็ดแล้วก็ไม่สามารถจะ ต้องปลูกในไม่สามารถจะเก็บเมล็ดในธนาคารเชื้อพันธุ์ได้ ต้องปลูกในสภาพไร่อย่างเดียว ถ้าเกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติต่างๆ หรือว่ามีโรคแมลงระบาด พันธุ์นั้นเกิดเป็นพันธุ์อ่อนแอการรักษาก็อาจจะสูญพันธุ์ไป เราสามารถจะนำมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วก็ใส่สาร ให้ ชะลอการเจริญเติบโตคือโตอย่างช้าๆ แล้วก็เก็บไว้ในหลอดทดลองได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ ที่ให้โตช้าเพราะว่า จะได้ชะลอการที่จะมาย้ายขวดหรือ subculture นั่นเอง เราก็สามารถจะอนุรักษ์พันธุกรรมได้ หรืออีกอันนึงคือเรามานำไปแช่แข็งในไนโตรเจนเหลวเลยนะคะ เราก็อาจจะนำเมล็ดแคลัสลงไปแช่แข็งได้เลย ก็เก็บ ได้นานในอุณหภูมิที่เยือกแข็งนะคะ เหมือนที่ มีโครงการที่นำเซลล์ของมนุษย์ไปเก็บไว้ใน liquid nitrogen นะคะในไนโตรเจนเหลวนะคะ หรือว่านำเซลล์ดีๆไปเก็บไว้ อันนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าถ้าเก็บในสภาพเนื้อเยื่ออาจจะต้องมีการปรับปรุงสภาพเนื้อเยื่อให้ น้ำในเซลล์เนี่ยไม่แข็งตัวนะคะ สำหรับความสำคัญด้านการปรับปรุงพันธุ์นะคะ ก็จะมีการ สร้างความแปรปรวนทางพันธุกรรมในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็สามารถจะคัดพันธุ์ได้ เช่นเกิด somaclonal variation ชักนำให้พืชเกิดการกลายพันธุ์ แล้วก็การคัดเลือกพันธุ์พืชในหลอดทดลอง 3 การรวมโปรโตพลาสต์ให้ได้พันธุ์ใหม่ สำหรับความสำคัญของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ในการเพาะเลี้ยงคัมภะนะคะ เรานำมาใช้ประโยชน์โดยการที่ ในกรณีที่เราต้องการ ผสมพืชต่างชนิดกัน เช่น ผสมข้าวปลูกกับข้าวป่าเพื่อ ถ่ายยีนต้านทานข้าวใน จากข้าวป่ามาสู่ข้าวปลูกนะคะ เมื่อเราผสมพืชต่างชนิดกัน embryo นะคะ หรือคัพภะนั้น จะไม่เจริญจะฝ่อภายใน 7 หรือ 80 วัน แต่เราสามารถจะช่วยได้โดยการที่นำคัพภะอ่อนนะคะ นั้นมาเลี้ยงในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ คัพภะจนคัพภะอ่อนนั้นเจริญเป็นต้นได้นะคะ 6 คือการเพาะเลี้ยงอับเกสรและละอองเกสรนะคะ เรานำมาใช้ประโยชน์ในกรณีที่ปัจจุบันมีการ ผลิต ลูกผสมที่ดีเด่นเหนือพ่อแม่คือช่วง F1 นะคะ เราจำเป็นที่ต้องสร้างพันธุ์แท้ 2,000 วิธีการสร้างพันธุ์แท้ที่รวดเร็วที่สุดก็คือการนำ ละอองเกสรที่มี N เดียวนะคะ มา เพาะเลี้ยงให้เป็น 2N ก็จะได้พันธุ์แท้นะคะ แล้วก็สามารถจะนำไปสร้างลูกผสมได้ 7 นะคะ ประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือการสร้างพืชดัดแปรพันธุกรรมนะคะ ซึ่งจะกล่าวถึง ต่อไปถ้าเราไม่มี วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเราก็ไม่สามารถจะสร้างพืชดัดแปรพันธุกรรมหรือ GMO ได้นะคะ